เรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับภาวะหลอดเลือดที่คอตีบค่ะ
อืมอืม
ซึ่งโดยปกติเนี่ยคนเราจะมีคอแล้วคอก็จะมีเส้นเลือดแดงใหญ่อยู่
อืม
สองข้างนะคะทำหน้าที่นำเลือดไปเลี้ยงสมองกับหน้า
อ่า
หากว่าเส้นเลือดดังกล่าว เกิดอุดตันจะเป็นผลโรคหลอดเลือดสมองไปฟังคุณหมอค่ะ
สาเหตุส่วนใหญ่ของเส้นเลือดใหญ่ที่คอตีบเกิดจากมีไขมันไปเกาะที่บริเวณเส้นเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดหนาตัวขึ้นและเกิดการตีบตันค่ะ พบมากในผู้ป่วยสูงอายุตั้งแต่วัย 35-45 ปีขึ้นไป โดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงสูง เช่น มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ โรคไต เบาหวาน ความดันหรือไขมันในเลือดสูงค่ะ สัญญาณเตือนให้ทราบที่จะเกิดโรคนี้คือ มีอาการตาผ้ามัว อาจจะมีอ่อนแรง เดินเซ ชาครึ่งซีก อาจจะเป็นแค่ 5-10 นาที แล้วก็เป็นซ้ำได้ค่ะ นวัตกรรมและความก้าวหน้าของแพทย์ปัจจุบัน คือถ้ามีอาการตีบตันร่วมกับมีอาการแนะนำให้ผ่าตัดใส่ขดลวด ขยายบริเวณเส้นเลือดที่ตีบตัน ถ้าไม่มีอาการสามารถรับประทานยาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งใครมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 743 9999 ขอบคุณคุณหมออริยาที่มานะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมประสาทวิทยาของโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
คนถามมาเยอะ